โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านตามปกคลิปนั่นแหละคุณก็เห็นแล้วว่าวันนี้มันเป็นคิวการรีวิวเจ้าตัว Mighty Strike Freedom นะครับจากค่ายเก่าๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยากดูยืดยาวหรือว่ายืดเยื้ออะไรมากมายนะครับผมสรุปให้สั้นๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเก่าๆนะครับว่าด้วยจำนวนเงิน 200-300 บาทเนี่ยคุณสามารถมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ได้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสว่ามันจำเป็นต้องเป็น Mighty Strike Freedom นะถ้าคุณแค่อยากหาโมจีมาต่อเล่นตัวนี้จะเป็นหนึ่งในตัวที่ผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเลยส่วนทำไมผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายใน part ต่อๆไปลองไล่ฟังกันดูนะครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวม detail แล้วก็รายละเอียดรอบๆมันก่อนนะครับนี่คือ Mighty Strike Freedom นะครับจากค่ายเก่าๆนะฮะนี่โอ้ติดปีกนี่นะครับแพ็คหลังนะครับนี่รอบๆประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Mighty Strike Freedom ทำไมผมถึงเป็นคนที่ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ทำ detail ออกมาได้เกาๆอ่ะคือคุณภาพพลาสติกเอยหรือว่าอะไรเอยการฉีดการหล่อการถอดบล็อกของมันอ่ะมันก็ยังไม่ได้ดีนะครับ detail เองส่วนมากก็จมๆหายๆไปเยอะนะครับแต่ว่าไอ้ที่พูดมาทั้งหมดอ่ะมันเป็นผมใช้คำว่ามันเป็นเรื่องปกติของโมจีนแล้วกันนะคือโมจีนแทบทุกตัวมันก็เป็นแบบนี้มันมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็คือว่าดีมั่งไม่ดีมั่งก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่อะไรไปแต่ไอ้ที่มันแย่เลยคือจุดที่มันจะทำให้คุณแบบหัวเสียก็คือเวลาที่คุณต่อเสร็จแล้วคุณอยากจะเอามันมาประกอบโทษทีคุณอยากจะเอามันมา action pose pose ท่านู่น pose ท่านี่นะครับเวลาคุณขยับนิดขยับหน่อยขยับตรงนู้นขยับตรงนี้มันจะหล่นนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันหล่นมันกระจายชิ้นส่วนมันแตกนะครับคือมันค่อนข้างที่จะน่าหงุดหงิดมากๆนะครับสำหรับใครที่คิดจะเอาไปต่อผมก็จะแนะนำว่าอย่าเลยนะครับถ้าคุณแบบอยากให้มันสวยๆผมแนะนำไปซื้อของแท้เลย <laughs> หรือไปหาแบรนด์อื่นดีกว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีแต่เกาๆไหมแต่เหมือนผมไถ่ๆ Facebook ดูแล้วผมเห็นว่ามันเริ่มจะมีแบรนด์อื่นทำมาแล้วนะสำหรับเจ้าตัว Mighty Strike Freedom นะครับที่ไม่ใช่เก่าๆลองหาดูแล้วกันแต่ว่าสำหรับผมไม่เอาแล้วผมพอแล้วสำหรับตัว Mighty Strike Freedom เพราะตอนนี้แม่งมีอยู่3ตัวได้แล้วทั้งแฟนซื้อให้ทั้งซื้อเองหรือว่าอะไรนะครับคือเต็มไปหมดเยอะแยะมากนะครับเดี๋ยวตัวนู้นข้างหลังนั่นก็เดี๋ยวจะต้องรีวิวให้คุณดูอีกนะฮะทีนี้จุดประเด็นข้อที่1นะครับที่ผมบอกก็คือพลาสติกมันไม่ค่อยดีนะครับคุณจะสังเกตได้ง่ายๆพวกโมจีนเนี่ยนะครับพลาสติกมันจะค่อนข้างที่จะ ผมไม่แน่ใจว่ามันโฟกัสให้ดูได้ใกล้ขนาดไหนนะครับนี่จะพยายามนะคุณเห็นไหมว่าเนื้อพลาสติกมันค่อนข้างเงานะครับแล้วก็นี่คุณดูตรงแขนนี่คุณจะเห็นชัดเลยว่ามันมีรอยหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนี่เห็นปะนี่ แล้วก็มีอย่างเงี้ยทั่วทั้งตัวนะครับก็คือเยอะมากแล้วเป็นพลาสติกที่เงานะครับข้อเสียข้อที่2คือเวลาประกอบนะครับบางทีมันประกอบก็ยัดง่ายบางทีก็ประกอบยัดยากก็มีแต่โดยส่วนมากแล้วมันจะยัดไม่เข้านะครับประกบไม่สนิทนั่นแหละผมให้ดูจากอะไรที่มันเห็นชัดง่ายที่สุดก็คือส่วนขานี้คุณเห็นไหมนี่ ตรงบริเวณขานี้นะครับมันจะประกบไม่สนิทนะครับแล้วก็จะไม่ใช่แค่ตรงขานะแทบทุกส่วนเป็นแทบทั้งตัวนะครับ ด้านบนเอยนี่เห็นไหมครับด้านบนตรงไหล่ตรงบริเวณ shoulder arm เนี่ยนะครับมันก็จะประกบไม่สนิทโอ้ข้างนี้เห็นชัดมากนะครับนี่เห็นไหมฮะมันจะประกบไม่ค่อยสนิทนะครับนี่เป็นอย่างนี้ทั้งตัวนะครับทั้งตัวจริงๆนะครับก็จะเป็นหนึ่งในจุดที่ข้อพิจารณานะครับตัว backpack ด้านหลังนี่ก็ติดไม่สนิทนะเห็นไหมว่ามันประกบไม่ได้เท่านี้นะครับเนี่ยมันเพเยอออกมานะครับมันประกบได้เท่านี้จริงๆนะครับแล้วก็เห็นไหมผมงอไปหน่อยนึงก็คือปีกมันหล่นลงมาด้านหน้าแล้วมันพับลงมาด้านหน้าแล้วแต่อันนี้ก็จะไปโทษเป็นโมจีนมากก็ไม่ได้นะครับโมแท้ก็เป็นแต่ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณสงสัยว่าผมขยับหมุนไปหมุนมาแล้วพี่ครับปืนมันไม่เห็นงอเลยปืนมันไม่เห็นตกเลยแขนไม่เห็นตกเลยผมจะบอกให้ว่าการที่มันอยู่ในท่านี้ได้นะครับโดยส่วนมากแล้วชิ้นส่วนส่วนมากมันเกิดจากการที่ผมติดกาวไปแล้วนะครับผมจะบอกให้นะครับไล่ไปเลยว่าผมติดกาวตรงไหนบ้างครับจุดที่หนึ่งที่ผมติดกาวไปนะครับก็คือส่วนเขามันเลยนะครับนี่ตัวนี้ปกติแล้วตัว Mighty Strike Freedom เนี่ยนะครับตรงบริเวณเข่าของเขาเนี่ยเขาจะสามารถที่จะถอดออกมาเปลี่ยนเป็นไอ้นี้ได้นะครับเปลี่ยนเป็นแบบที่มันกางตัวบริเวณตรงเข่าได้นะครับเพื่อทำการโจมตีนะครับพอเวลาที่เขาต่อกับ Proud Defender เนาะแต่ว่าอันนี้ผมติดกาวไปแล้วก็ถอดไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยของคนอื่นเป็นไหมไม่รู้นะแต่ว่าของผมว่ามันคอยจะหลุดนะครับมันหลุดบ่อยมากเลยตรงบริเวณชิ้นส่วนเอวนะครับที่มันอยู่ได้อย่างนี้เพราะว่านะครับผมติดกาวแล้วก็เพิ่มความฝืดมันเข้าไปเนาะไม่งั้นน่ะเวลาที่ต่อ backpack ตัวนี้ด้วยความที่ backpack มันหนักมากแล้วมันเป็นโมจีนนะครับมันจะเอ็นหน้าเอ็นหลังแต่เนี้ยที่มันอยู่ได้เนี่ยเพราะผมติดกาวไปแล้วเดี๋ยวผมลองปล่อยดูนะเห็นไหมซึ่งถ้าหากว่าคุณไม่ติดกาวอ่ะตัวเนี้ยตัวทีไม่ได้ใช้กาวต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ได้เพิ่มความฝืดของมันอ่ะโดยการที่ใช้กาวตาช้างแล้วก็อัดกระดาษทิชชู่หรือว่าใช้นั่นแหละกลวิธีอะไรก็ตามของคุณนะครับที่คุณพอจะนึกได้ถ้าคุณไม่ทำนะครับมันจะอยู่ท่านี้ไม่ได้นะครับหัวเนี่ยผมเอาไม้เขี่ยเบาๆในหัวมันขยับเห็นไหมเนี่ยเขี่ยเบาๆเลยนะเนี่ยหัวมันขยับง่ายมากนะครับคือขยับง่ายจริงๆแขนนะครับที่คุณเห็นมันอยู่ท่านี้ได้นะครับเพราะว่าผมเพิ่มความฝืดไปแล้วแต่ว่าตรงแขนในเบ้าแขนก็จะเห็นว่าสังเกตว่าเนี่ยมันประกบไม่สนิทนะครับเห็นไหมนี่ด้านในเบ้าแขนเนี่ยโฟกัสหน่อยเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นว่ามันประกบไม่สนิทคือทั้งตัวของตัวนี้ไม่มีส่วนไหนเลยที่ประกบสนิท part ที่เป็นleft กับ right คือ part ที่เป็น snap fit part นะครับประกบซ้ายขวาเข้าหากันจะไม่มีชิ้นส่วนไหนเลยที่มันประกบกันได้สนิทพอดีแล้วแน่นนะครับไม่มีเลยแม้แต่ตรงหัวเองก็ด้วยนะครับตรงหัวนี่เห็นเป็นรอยผ่าซึ่งมันแบบเวลาที่คุณมองจากด้านหน้ามันไม่เป็นไรโชคดีที่มันเป็นการออกแบบของบันไดที่เขาไม่เอารอยผ่ามาผ่ากลางนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอรอยผ่ามันไปอยู่ด้านข้างอย่างเงี้ยเวลาที่มองด้านหน้ามันไม่เห็นจริงแต่เวลาที่คุณมองจากด้านข้างแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะ draw attention อ่ะคือแม่งดึงดูดความสนใจเชี่ยๆนะครับที่คุณเห็นป่ะเนี่ยมันดึงดูดความสนใจมากเลยนะครับเวลาที่คุณมองมาจากด้านข้างตัวนี้นะครับแขนที่คุณเห็นมันอยู่ได้อย่างที่บอกนะครับว่าผมเพิ่มความฝืดมันไปแล้วนะครับแต่ว่าโดยเดิมแล้วเนี่ยไอ้แขนมันเนี่ยมันก็พออยู่ได้นะแต่ถ้ามันถือปืนเนี้ยมันจะถือแล้วมันก็จะค่อยๆโยลงไปนะครับอันนี้ผมเพิ่มความฝืดไปแล้วส่วนตรงมือนะครับไม่ต้องคาดหวังเลยนะครับว่ามันจะสามารถจับอาวุธตัวนี้ได้เพราะว่าตัวมือเนี่ยนะครับมันจับอาวุธไม่ไหวนะครับตัวมือนี่ผมกาวติดไปเลยนะนี่มือที่คุณเห็นว่ามันถืออาวุธปืนอยู่ได้เนี่ยผมกาวติดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอคุณกาวติดไปอย่างนี้อีกหนึ่งจุดที่คุณจะต้องเสียไปก็คือการที่คุณจะเอามาเป็นลูกเล่นปืนต่อกัน2อันเนี่ยมันสูญเสียไปแล้วนะครับมันทำไม่ได้นะครับนี่อันนี้เห็นไหม ขนาดผมกาวไปแล้วนะ ตัวมันยังเอี้ยวไปทางซ้ายเอี้ยวไปทางขวาอยู่เลยนะครับ เวลาที่เราขยับนี่ตรงข้อต่อระหว่างตัวเอวเนี่ยตัวเอวกับตัวกระโปรงกับตัว skirt เนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้เลยชัดว่ามันหลวมมากมันหลวมมาก อันนี้ก็ถ้าใครอยากจะต่อมันจริงๆนะต่อมันออกให้ออกมาดีอ่ะผมก็แนะนำว่าให้คุณหานั่นแหละแล้วแต่คุณอ่ะคือเพิ่มความฝืดมันแล้วกันนะครับ จะใช้น้ำยาใช้อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะเกลียดเลยของตัวนี้ก็คือด้วยความที่ว่าไอตัว Strike Freedom เนี่ยนะครับ ตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาจะสามารถดึงขาลงมาได้ เขาเรียกว่า Freedom เขาเรียกว่า Seat Action System ปะใช่ไหมที่บันไดเขาเรียกนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นโมจีนนะครับ บางทีมันก็ข้างหนึ่งหลวมข้างหนึ่งแน่น อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็เลยต้องเพิ่มความฝืดมันเข้าไปนะครับ ก็ให้เป็นหนึ่งในข้อพิจารณาแล้วกันนะว่าถ้าใครคิดจะซื้อมาต่อก็ลองทดสอบระบบไอ้ขาที่มันดึงลงดึงเข้าก่อนแล้วกันนะ เพราะไม่ฉะนั้นนะครับถ้าคุณไม่ test คุณต่อไปแล้วมันหลวมเลยเนี่ยมันก็จะแก้ยากนะครับ แล้วก็คุณจะเห็นว่าขาตัวนี้มัน <laughs> บางทีมันยัดได้ไม่สุดเนาะ ปกติแล้วไอ้ตัวขาตัว Strike Freedom เนี่ยนะครับมันจะต้องยัดเข้าไปสุดแล้วมันจะมีเสียงเหมือนแบบเสียงล็อกกรึบหนึ่งอ่ะของตัว Seat Action System มันนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยยัดเข้าไปแล้วก็ยังเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ทำใจนะทำใจหลาย ๆ อย่างก็ต้องทำใจกับมันนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นโมจีนเนาะ ข้อเสียโดยรวมทั้งหมดที่ผมพูดไปก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนมาดูที่ backpack เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า backpack เป็นอะไรที่เฮงซวยที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยต่อมาเลย ข้อดีอ่ะผมพูดขออนุญาตพูดข้อดีก่อนก็คือ <laughs> ข้อดีคือมันให้ไอชิ้นนี้มา 2 ชิ้นนะครับ มันเบิ้ลแผงด้านหลังมานะนี่คุณเห็นปะแผงด้านหลังนะครับมันใช้วิธีการเบิ้ลมา ผมก็เลยแทนที่มันจะเป็นข้างหนึ่งเป็นที่เหน็บดาบผมก็เลยอ่ะแม่งเหน็บดาบเป็นที่สองข้างเป็นเหน็บดาบเลยแล้วกันนะครับ มันก็ดูแปลกๆตาดีเนาะแต่ที่ผมไม่ชอบเลยก็คือนั่นแหละ มันย้วยนะครับ อันนี้คือผมก็อัดกาวอัดอะไรไปเยอะแล้วในส่วนปีกเนี่ยนะครับผมก็ขยับมากไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าปีกมันเนี่ยเวลาขยับขยับมันจะคอยหลวมออกมาตลอดนะครับ แล้วก็ไอ้จอยมันอะ pin joint ของมันที่ใช้ต่อระหว่างตัว backpack มันอะมันจะคอยหลุดออกมาเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้จอยตรงแกนเนี่ยคุณเห็นปะเนี่ยมันจะมีแกนเนี่ยเวลาที่คุณหมุนไปหมุนมานะครับบิดขึ้นบิดลงอะมันจะคอยเด้งออกมานะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า fitting ของมันหรือว่าอะไรนะแต่ผมสันนิษฐานเอาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตัว fitting ของมันนะครับมันก็จะคอยแบบเด้งออกมาเวลาที่คุณหมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกนะครับมันไม่ได้ทำออกมาแบบดีแบบเหมือนของบันไดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาแล้วกันอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับจุดที่ผมไม่สามารถถอดมันออกมาเล่นได้อีกแล้วนะครับนั่นก็คือตัว Beam Saber เนี่ยนะครับนี่คุณจะเห็นว่า Beam Saber ผมเนี่ยดันยังไงก็ไม่ออกแล้วนะครับนี่คุณเห็นปะเห็นไหมครับนี่ไอตัว Beam Saber ที่เหน็บอยู่ตรงกระโปรงข้างนะครับตรง side skirt เนี่ยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับเนี่ยทำยังไงก็ดันไม่ออกแล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมติดกาวตาช้างไปแล้วเรียบร้อยนะครับติดกาวร้อนไปเลยคือมึงไม่ต้องออกมามึงอยู่อย่างนั้นแหละนะครับเพราะถ้าคุณไม่ติดกาวนะครับเวลาที่คุณขยับไปขยับมานะครับทุกครั้งที่คุณขยับแม่งจะหลุดเวลาที่คุณจะกางปืนตรง side skirt แม่งจะหลุดคือแบบหลุดแบบไอ้เชี่ยแม่งหลุดตลอดเวลาแม่งพร้อมจะหลุดตลอดเวลาหงุดหงิดมากหงุดหงิดเชี่ยๆนะครับแล้ว Strike Freedom แม่งเป็นห่าอะไรไม่รู้แม่งเป็นอย่างนี้แทบทุกตัวนะครับอันนี้ต้องบอกเลยบันไดก็เป็นแต่ว่าบันไดไม่น่าหงุดหงิดเท่าโมจีนนะครับไอ้โมจีนตัวนี้แม่งน่าหงุดหงิดกว่านะครับก็ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Mighty Strike Freedom ของค่ายเก่าๆนะครับใครชอบไม่ชอบไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับอ้อลืมพูดอีกเรื่องนึงเรื่องสำคัญนะครับหนึ่งในเรื่องที่ผมต้องขอชมเลยนะว่าโมจีนมาพัฒนามาได้ดีก็คือตัวสติกเกอร์นะครับไอ้ตัวนี้คุณจะเห็นว่าไอ้ตัวสติกเกอร์เนี่ยที่มันเป็นสติกเกอร์แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น coating mirror เป็นนั่นแหละเป็นสติกเกอร์แบบอย่างเงี้ยแข็งๆอ่ะเป็น hard sticker นะครับก็น่าตกใจมากที่ตัวนี้เป็นตัวที่ทำสติกเกอร์ออกมาได้ดีจนผมเอะใจเลยว่ามันเป็นของเก่าๆแน่เหรอวะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในข้อดีเพียงข้อเดียวก็ได้ที่มันพอจะมีอยู่ในตัวนี้นะครับก็คือสติกเกอร์มันทำออกมาดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันแถมตัว decal มาด้วยนะแต่ว่า decal ผมอ่ะไม่ได้ใช้แปะตัวนี้หรอกเดี๋ยวแอบ spoil ให้ดูในคลิปต่อไปนะครับผมใช้แปะตัวนี้ไปแล้วนะครับ <laughs> ตัว Mighty Strike Freedom ของบันไดนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าพอถึงเวลารีวิวเจ้าตัวนู้นผมจะเอาตัวนี้มาเทียบให้ดูแล้วกันเนาะหรือว่าให้ดูเลยอ่ะผมให้ดูคร่าวๆก่อนแต่พอเวลาดูอย่างเงี้ยมันดูจะแอบผมไอ้นี่นิดนึงนะถ้าเวลาที่คุณเห็นตัวโมจีนอันนี้แล้วคุณไปเห็นตัวบันไดที่ผมจะเอาให้ดูก็คือเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่าบันไดมันสวยมากนะอันนี้มันสวยได้เพราะว่ามันเกิดจากการที่ผมทำสีนะผมบอกไว้ก่อนผมทำสีมันมาทั้งตัวแล้วนะมันถึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้ได้นะครับอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเนาะไม่ได้หมายความว่าโมจีนมันจะต่างชั้นกันมากเพราะว่าตัวนี้ต่อดิบตัดเส้นเองแล้วก็ถ้าดูห่างๆระยะแบบ10 เมตรอ่ะก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเก่าๆกับตัวบันไดแต่ว่าถ้ามองระยะใกล้ๆยังไงก็แยกออกแล้วก็ความสนุกในการต่อความ flow ในการต่อมันต่างกันจริงๆนะครับแต่ว่าเอาแหละเราไม่ได้มาโฟกัสเรื่องนั้นกันไม่ได้มาโฟกัสเรื่องตัวของแท้นะครับคลิปนี้มันคือการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ Mighty นะครับของค่ายเก่าๆก็คงหมดเรื่องที่ผมจะพูดแล้วล่ะจบไปที่นี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวเก่าๆนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรอยากถามเกี่ยวกับเจ้าตัวโมเดลตัวนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ได้นะเพราะว่าอยากให้ลองทำอะไรอย่างเงี้ยอยากลองถอดแขนออกมาถอดขาออกมาอะไรเงี้ยถ้าหากว่ามันยังพอทำให้ได้เดี๋ยวผมจะทำแล้วก็ไปคอมเมนต์ให้แล้วกันนะครับเผื่อคุณสงสัยข้อต่อตรงไหนอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ได้เพราะว่าพวกโมจีนพวกนี้ส่วนมากแล้วต่อแล้วผมก็เก็บเข้ากล่องนะครับไม่ได้เอาไปตั้งโชว์โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ Enjoy your model นะครับ bye.